สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง วันนี้นะครับยังมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ความแปรปรวนของอากาศนะครับถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของ ฝนและก็อากาศที่แปรปรวนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอากาศหนาวนะครับในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่ก็มีทั้งในส่วนของลมแล้วก็ทั้งฝนนะครับที่สำคัญ ในโซนทางด้านอีสานเมื่อวานนี้นะครับถือว่ามาตามนัดในส่วนของ อากาศหนาวแล้วก็มีฝนนะครับฝนตกปล่อยๆลงมานะครับเรียกว่าฝนมารดในส่วนของช่อมะม่วงนะครับให้เจริญเติบโตได้ดี ให้ออกดอกออกผลได้ดีนะครับในส่วนของมะม่วงนะครับซึ่งถ้าดูจากโมเดลนี้เทียบกับฝนเมื่อวานนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นวันแรกที่ เริ่มมีในส่วนของกลุ่มฝนก็พบว่าเมื่อวานนี้มีกลุ่มฝนประปรายแถวโซนทางด้านอีสานนะครับ อีสานบางส่วนนะครับไม่ได้เป็นฝนหนักนะครับเป็นลักษณะฝนที่ปล่อยๆลงมาแต่ก็ ทำให้ ได้รับความชุ่มชื้นบางพื้นที่ได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่ามีในส่วนของ ฝนตกค่อนข้างจะนานนะครับ ลักษณะนี้ก็ทำให้หลายพื้นที่ยังคง ได้รับความชุ่มชื้นพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันก็ในส่วนของ มวลอากาศเย็นก็ยังคงแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็คือแผ่ลงมาเรื่อยๆหมายความว่า อากาศจะหนาวเย็นลงอีกนะครับแล้วก็จะเริ่มมีฝนนะครับ โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าดูจากโมเดลนะโมเดลวันนี้ ของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือเนี่ยนะครับโมเดลวันที่ 26 มกราคมจะเห็นว่าตั้งแต่โซนภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับบางพื้นที่ก็ปล่อยๆบางพื้นที่ก็หนักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะมีฝนตกลงมาในช่วงนี้ถือว่าเป็นปลายฤดูหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สัมผัสอากาศหนาวได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งทั้งในส่วนของ อากาศหนาวแล้วก็มีฝนปล่อยๆนะครับได้บรรยากาศต่างประเทศนะบางพื้นที่ ตกปล่อยๆเวลาเป็นเวลานานชั่วโมง2ชั่วโมงก็ทำให้ดินชื้นได้สมควรพอสมควรนะครับก็ทำให้พืชบางอย่างเช่นมันสำปะหลังหรืออ้อยได้รับน้ำพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ยังคงมีในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับส่วนอีสานก็จะเน้นเป็นอีสานตอนบนวันนี้นะครับ ภาคเหนือก็แถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่แถวเชียงราย ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์โซนนู้นนะครับส่วนภาคเหนือภาคอีสานก็จะเป็นโซนจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดเลยแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ทางด้านสุราษฎร์ธานีลงมานะครับซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้พรุ่งนี้เช้าอุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะครับ ขออภัยนะไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าเช้าวันนี้นะครับอุณหภูมิก็ลดลงอีกแถวจังหวัดเลย16องศาเซลเซียส อุดรธานี18องศานะครับแล้วก็ แถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน 17 องศานะครับเชียงราย 18 องศานะครับน่าน 16 องศานะครับ ก็เป็นในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนดูโมเดลจากตรงนี้ข้อมูลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับก็จะเน้นในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับในช่วงวันนี้นะครับวันที่ 26 เนี่ย ก็จะเป็นในโซนภาคเหนือนะครับแถวนี้นะครับเป็นลักษณะฝนปรอยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้หนักแต่ก็ถือว่า อาจจะถ้าตกนานก็อาจจะทำให้ดินได้รับความชื้นพอสมควรนะครับแถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่สะเมิงเชียงใหม่แม่วางนะครับเชียงใหม่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าว มีโอกาสได้รับฝนชัยปราการแม่สรวยพานนะครับเชียงรายนะครับแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยานะครับอำเภอปงอำเภอวังเหนืออำเภองาวนะครับอำเภอเมืองลำปาง แล้วก็ลำพูนนะครับอำเภอเมืองลำพูนบางส่วนนี่คือพรุ่งนี้นะครับมีขออภัยนะวันนี้นะครับวันนี้ช่วง บ่ายๆนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนปรอยๆนะครับก็มาพร้อมกับอากาศหนาวเย็นนะครับในส่วนของภาคใต้ก็เป็นทางด้านโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับแถวท่าชนะหลังสวน ขนอมนะครับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอคุระบุรีเกาะสองนะครับอำเภอเมืองชุมพร บางสะพานน้อยนะครับนี่คือในส่วนของฝนพรุ่งนี้นะครับขออภัยนะฝนวันนี้นะครับวันที่26นี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นในช่วงค่ำนะครับก็ยังอยู่ในโซนเดิมนะครับโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ เดี๋ยวดูโมเดลคู่กับในส่วนข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พลอตเป็นภาพรวมไว้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้พอช่วงวันเสาร์นะครับช่วงค่ำวันเสาร์ อากาศยังคงหนาวเย็นอยู่นะครับโซนภาคเหนือกับภาคอีสานแล้วก็มีฝนปรอยๆในหลายพื้นที่นะครับเป็นฝนที่มารดเรียกว่าฝนมาตกรดช่อมะม่วงนะครับ ทำให้มะม่วงออกลูกได้ดีนะครับในช่วงนี้แล้วก็ถ้าดูในช่วงสายๆจะมีกลุ่มฝนนะครับที่ นี่คือสายวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม ประมาณ สายๆ9โมง10โมงถึง11โมงแถวนี้นะครับมีการเกิดฝนก็คือแถวแม่สอดตากแล้วก็พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกแถวนี้นะครับ อำเภอแม่สอดอำเภอเมืองจังหวัดตากอำเภอพบพระอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอเมืองสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนะครับโซนนี้นะครับแล้วก็เจาะไปเป็นพานกระต่าย อำเภอเมืองตากศรีสำโรงนะครับเนินมะปรางโซนนี้นะครับหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสจะเกิดฝนได้ในช่วง สายๆของวัน วันเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถือว่าก็บางพื้นที่ก็ฝนก็มาตามนัดอาจจะยังไม่หนักนะครับในโซนอีสานเมื่อวานนี้ตกปล่อยๆแต่ก็ถือว่าเป็นฝนในชุดแรกนะครับมาพร้อมกับอากาศหนาวนะครับความหนาวเย็น พอช่วงวันเสาร์นะครับดูตรงนี้จะเป็นโมเดลในช่วงโมเดลของวันเสาร์ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พอช่วงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นนะครับดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้ที่จะเป็นชุดที่สีเข้มพอสมควรนะครับท่านผู้ชมดูจากตรงนี้อาจจะ ทำให้ได้รับน้ำพอสมควรเนื่องจากว่ามีลักษณะสีเข้มนะครับนี่คือแถวนี้นะครับแถวน้ำแถว หนองบัวลำพูนะครับอำเภอเมืองนะครับรอยต่อระหว่างหนองบัวลำพูกับอุดรธานีนะครับหนองวัวซออุดรอำเภอเมืองอุดรนะครับ อำเภอตรงนี้จะเป็น แถวนี้นะครับ แถวอำเภอเมือง แถวอำเภอบ้านผือนะครับด้านตะวันตกนะครับกุดจับนะครับหนองแสงนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนากลาง ภูเรือเลยนะครับอำเภอเมืองอำเภอท่าลี่ของเลยนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์เนินมะปรางบ้านใหม่นะครับบ้านห้วยทราย อำเภอนครไทยพิษณุโลกนะครับชาติตะการพิษณุโลกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ สุโขทัยพานกระต่ายนะครับโซนนี้กำแพงเพชรนี่คือในช่วง เช้าวันอาทิตย์นะครับอำเภอเมืองพานกระต่ายอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ ฝนนะครับซึ่งก็ถ้าดูจากสีตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสีเข้มนะครับนั่นหมายความว่า สีเข้มก็คืออาจจะตกได้น้ำพอสมควรนะครับถ้าสีจางๆก็คืออาจจะเป็นในลักษณะฝนที่มา รดช่อมะม่วงนะครับแต่ว่าถ้าดูในช่วงวันอาทิตย์จะเห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ลักษณะสีจะเข้มนะครับ แล้วก็ถ้าดูนะครับจะเห็นนะครับนี่นะครับพอช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ดูเดี๋ยวดูไล่ไปนะครับพอเที่ยงก็จะมาแช่อยู่แถวโซนอีสานตอนบนนี่นะครับอีสานตอนบนวันอาทิตย์มีโอกาสได้รับฝนนะครับนครไทยหล่มสักพิษณุโลกสุโขทัยสวรรคโลก อุตรดิตถ์ภูเรือเลยนะครับนากลางหนองบัวลำพูอุดรธานีอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอนากลางอำเภอศรีบุญเรือง อำเภอหนองวัวซออุดรธานีหนองแสงนะครับกุดจับนะครับบ้านผือน้ำโสมนายูงนะครับสร้างคอม พรเจริญบึงกาฬนาว่านครพนมนะครับอำเภอเมืองนครพนม สกลนครบางส่วนนะครับแล้วก็แถวอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับนี่คือในช่วงโมเดลวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสที่จะได้รับฝนพอสมควรนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นโมเดลฝนที่มาในช่วงที่อากาศกำลังค่อนข้างจะหนาวแต่ว่าช่วงปลายเดือนก็จะเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับดูตรงนี้นิดนึงนะครับในช่วงเย็นวันอาทิตย์นะครับตรงนี้น่าสนใจนะครับแถว รอยต่อระหว่างอุดรกับขอนแก่นนี่นะครับรอยต่อระหว่างอุดรกับขอนแก่นแล้วก็ขอนแก่นตอนบนบางส่วนนะครับ แถวอำเภอชุมแพแถวน้ำพองนะครับ แถวเขาสวนกวางอาจจะมีฝนนะครับแถวอำเภออุบลรัตน์นะครับแถวเขื่อนอุบลรัตน์อาจจะมีฝนนะครับ แล้วก็รอยต่อขอนแก่นกับสกลฝั่งนี้นะครับรอยต่อของ3จังหวัดสกลนคร ขอนแก่นโซนนี้แล้วก็วานรนิวาสนะครับนาว่าศรีสงครามพรเจริญบ้านทุ่งนะครับอำเภอเมือง สกลนครอำเภอเมืองนครพนมนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลในช่วงวันอาทิตย์ที่ 17 นะครับแล้วก็พาดมาถึงภาคเหนือฝั่งนี้นะครับแถวอุตรดิตถ์แถว บ้านสวนแถวท่าปลาฟากท่านะครับร้องกวางแพร่เด่นชัยนะครับลำปาง แล้วก็ เชียงใหม่นะครับสะเมิงแม่วางแม่แจ่มนะครับอมก๋อยนะครับท่าสองยางสามเงาแม่ระมาดแม่สอด พบพระนะครับคลองลานนะครับกำแพงเพชรโซนนี้นะครับดูสีแล้วอาจจะ ได้รับน้ำฝนพอสมควรนะครับในช่วงวันที่ 28 นะครับท่านผู้ชม นี่คือโมเดล 28 28 29 นี่เหนือกับอีสานโดยเน้นอีสานตอนบนน่าจะได้รับน้ำพอสมควรนะครับแต่รอบนี้ยังเป็นอุ่นเครื่องก่อนนะครับถือว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้บรรยากาศทั้งในส่วนของอากาศหนาวแล้วก็ ฝนนะครับทั้งหนาวทั้งฝนดูในช่วงเช้าวันจันทร์ท่านผู้ชมดูตรงนี้ น่าจับตาดูในโซนของนี่นะครับแถว อุดรธานีนะครับอุดรธานีหนองบัวลำพู แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับสกลนครนะครับ แล้วก็บึงกาฬนครพนมโซนนี้นะครับนาว่าโซนนี้อุดรธานีอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองอำเภอ หนองวัวซออำเภอกุดจับหนองแสงน้ำโสมนะครับ แล้วก็อาจจะมาทางด้านอำเภอเพนอำเภอบ้านดุงนะครับโซนนี้ที่ติดกับวานรนิวาสฝั่งนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้จังหวัดเลยอำเภอภูเรือนะครับอำเภอนครไทยอำเภอท่าลี่นะครับหล่มสักนะครับเนินมะปรางนะครับ ก็มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในช่วงวันที่ 28 29 นะครับ พี่น้องที่อยู่โซนอีสานรุ่นที่8 29 นะครับรอบนี้ยังอาจจะเป็นแค่ หางๆเป็นแค่อุ่นเครื่องก่อนนะครับส่วนภาคใต้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ นี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้ช่วงคืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องเช้าวันจันทร์นะครับโซนอีสานก็มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของปริมาณฝนเยอะนะครับ นี่คือโมเดลนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในส่วนของโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาพลอตจากข้อมูลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นวันที่ 26 ก็คือวันนี้ก็จะกระจายตัวในโซนภาคเหนือนะครับ พอวันที่ 7 ก็กระจายตัวแล้วก็จะมีพาดเป็นสายนะครับจากอีสานมาจนถึง ทางด้านตะวันตกนี้นะครับในวันที่ 26 พอวันที่ 27ขออภัยนะครับเมื่อกี้วันที่ 27 นะครับพอวันที่ 28 จะเห็นว่าชุดใหญ่นะครับอยู่แถวโซนอีสานตอนบนนะครับ อีสานตอนบนแล้วก็พาดมายังภาค เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็พาดมาถึงฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งจังหวัดตากนะครับจากบึงกาฬมาถึงจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยังคงเป็นจุดเดิมนะครับนี่คือ28 29เพราะฉะนั้นโซนอีสานหลักๆโดยเฉพาะอีสานตอนบนไปเฝ้ารอไปรอลุ้น28 29นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับแล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในวันเมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับแถวอุดรหนองบัวลำพูแล้วก็อีสานตอนกลางหลายๆพื้นที่รวมทั้งภาคเหนือบางส่วนมีฝนปล่อยๆนะครับบางพื้นที่ก็ตกหนักสลับหยุด แล้วก็รวมทั้งภาคใต้ด้วยนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ